หนูดูกิน โอ้โหโอ้โห เออชอบกินนะ
กินคนไว้
กินอย่างเร็วเลยครับกินเหมือนกินแข่งเลยนะ ปลูกไว้ให้วัวให้ควายนะครับอันนี้ลุง อันนี้เป็นหญ้าหวานนะน่าจะเป็นหญ้าหวานนะ โทษทีนะไม่ไม่น่าจะเป็นหญ้าเนเปีย นี่เป็นหญ้าหวานนะนี่ครับแนวหญ้าหวานนะไม่ใช่อ้อยนะครับเพื่อนเนี่ย ปลูกหญ้าหวานไว้ครับก็ ทำเป็นเอ่อเป็นร่องเป็นร่องไปนะครับอันนี้ก็ไว้ปลูกไว้ ให้วัวให้ ควายนะอันนี้ก็คือ ลุงมาปลูกไว้ ส่วนเราจะใช้ประโยชน์อะไรอย่างเช่นเราเอาไปให้ไก่ให้ สัตว์เลี้ยงให้กระต่ายอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวจะหักไปให้กระต่ายสักหน่อยครับ เดี๋ยวจะหักเอาต้น สูงๆสวยๆไปให้กระต่ายสักหน่อย ต้นนี้แล้วกันนะ เอาไปให้เอาไปฝากกระต่ายนะครับ ฝากน้องกระต่ายสักหน่อยนะครับ อืม กระต่ายเขาชอบนะ นี่ เอาไปฝากน้องกระต่ายสักลำสองลำนะ น้องกระต่ายชอบมากนะหญ้าหวาน ได้หญ้าเนเปีย ได้หญ้าหวานไปฝากกระต่าย เอามาล้างที่สระนะครับแล้วมาเจอลูกออส ไม่แน่ใจมันเป็นลูกออสอะไรนะ นี่ครับ ไข่แล้วก็ลูกออสมีไข่ด้วย เขาอยู่ตามธรรมชาตินะ มีหอยลอยบ้าง ได้หญ้าไปฝากกระต่ายแล้วนะครับเดี๋ยวพวกเราจะให้อาหารกระต่ายนะเดี๋ยวพวกเราได้หญ้าหวานมานี่นี่หญ้าหวานนี่ นี่ได้ได้หญ้าหวานมาน้องพาวกับน้องปันปันก็จะ
แม่
น้องเบฟก็จะเอาหญ้าหวานให้กระต่ายเอาเบฟเอาอันนึงอ่ะ นี่ครับ นี่
เต็ม
อ่าเอาไปให้ให้น้องต่ายเลยน้องกระต่ายที่เราเก็บของให้โอ้เขาชอบกินมากเลยดูดูดูหญ้าหวาน บอกยายไปเก็บเอาหญ้าหวานที่ที่บ้านสวนน่ะลูก
ดูนี่ นี่มันจับตัวปก
นี่ นี่ครับ นี่น้องกระต่ายกินหญ้าหวานน่ารักเชียวเหลือสองตัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เราได้ย้ายคอกใหม่เนาะอืมเราได้ย้ายคอกใหม่คอกกระต่ายคอกใหม่ เขาก็จะกินหญ้าหญ้าหวาน อืมน่ารัก
โอ้เสียงกบ
อืม ตอนนี้ก็เหลือแค่ จังเกิลกับ มะลินี่จังเกิลกับมะลิเพราะว่าลูน่าเขาตายแล้วเขาหมดอายุขัยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เหลือแค่สองตัว เหลือน้องมะลิอ่าน้องมะลิ ตัวเมียแล้วก็จังเกิลตัวผู้ ตอนนี้ดูเขากิน กินกุ๊บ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 อร่อยมากนะ <laughs> เบียบชอบไหม
เจ้า
นี่ครับเบียบบอกชอบมากนะ นี่ก็เราได้ทำความสะอาดคอกให้แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ เขาก็จะมีความสุขมากขึ้นนะ หวังว่าเขาจะมีทายาทให้เราเร็วๆนี้เนาะอันนี้ก็เป็นน้ำนี่กระปุกน้ำเขา นี่ครับ ก็เลี้ยงพอพอได้ผ่อนคลายให้เด็กๆได้สนุกสนุกสนาน นะครับ ไม่ได้เลี้ยงเพื่อจำหน่ายอะไรทั้งสิ้นนะ นี่เราเลี้ยงเพื่อความสวยงามเนาะ ตัวจังเกิลก็ตัวสีเทาๆตัวมะลิก็สีแม่เขาเลยนะ มะลิเขาจะเป็นสีแม่ สีแม่มะลิ แม่ลูน่าเขาก็จะเป็นสีส้มๆเนี่ยแบบนี้นะ อุ้ยเขาชอบมากเลยนะ ดูนะ เฮ้ยดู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  โอ้โห ดูปากเขา โอ้เขาชอบกินหญ้าหวานนะ
กินอย่างมันเลย
พอดีไปเก็บหญ้าหวานมาจากที่สวนน่ะ
โอ้กินตามใจเลย
กินตามใจเบฟบอกกินตามใจเลย นี่โอ้โหเขาชอบชอบแทะนะหนูดูกิน โอ้โหโอ้โห เออชอบกินนะ
กินคนไว้
กินอย่างเร็วเลยครับ กินเหมือนกินแข่งเลยนะ
กินข้าวแข็งให้แข็งแดง
โอ้กินกินกินแล้วกินแข็งแรงใช่ไหม นี่ครับ ความสุขของเด็กๆก็คือได้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงกระต่ายนะครับ นี่ นะครับ
ถ้ากินเท่าจะต่อหอมขึ้น
อันนี้น้องพาวกับน้องเบฟก็มา เอา หญ้าหวานมาให้กระต่ายเนาะ <laughs> โอเคเรียบร้อยโอเค
ดูเอาออกให้หน่อยรถ
อืม อันนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ ที่พาเพื่อนๆมามาชมนะครับ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชมนะครับ นี่ครับ มาส่งความน่ารักนะครับ นี่ครับ น้ำก็สะอาดสะอาดนะเพื่อนๆใสปิ้งนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะ ก็ ดูแลเขาอย่างดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชมน้อง น้องมะลิกับจังเกิลนะครับ วันนี้ก็กินหญ้าหวานอร่อยอร่อยกันเลยนะนี่ครับ ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูเนาะเปลี่ยนเมนูบ้างนะบางทีก็กินผักบุ้งบ้างกินหัวอาหารบ้างนะ แล้วก็มีกินหญ้าหวานนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมนะครับ ให้กำลังใจ มองมุมใหม่กับ Prasert Th เรื่อยมานะครับ วันนี้ก็พามาชมกระต่ายเนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอกาสดีๆ โอกาสหน้าก็จะพาเพื่อนๆมา อัปเดตน้องกระต่าย กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดคอก ให้น้องกระต่ายได้สะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ลาไปด้วยน้องกระต่ายความน่ารัก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้หนูได้ถุงมือใหม่แล้ว